สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูหิมะที่ Texas กัน เป็นรอบสองแล้วที่ หิมะได้ตกเนาะ นี่ ดูทางนี้กันเลย เป็นไง
หนาว
<laughs> อันนี้รอบสองแล้วเนาะที่ว่าหิมะตก
ใช่ รอบแรกเมื่อประมาณเดือน ที่แล้ว รอบนี้ตกเยอะกว่า
ตกหนักมากรอบนี้ วันนี้เป็นวันหยุดด้วย
วัน President Day วันหยุดราชการ
นะคะ
ล็อกบ้านแล้วใช่ไหม ไป
อยากเล่นสเก็ตบอร์ด
มีแต่กะละมังตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอามาลาก
หนาวมากเลยอะ ดู
Neighbor เราไม่ออกจากบ้านเลย มีแต่ร้าน
มันเป็นสนามเด็กเล่นแต่ว่าไม่มีใครมาเล่นเลย มาเดินตรงนี้เหรอ เฮ้ย
หนาว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็น neighbor แล้ว
เห็น neighbor แล้ว
ต้นไม้ต้นนี้สวย
สวยสวยดูต้นไฟสิ อันนี้คือเราเดินกลางถนนใช่ไหม
ใช่ ต้องเบี่ยงเบี่ยงเข้ามา
ใกล้ถึงแล้ว ตรงไหนเป็นตรงไหนก็ไม่รู้ นี่ทางเดินเข้าใช่ไหมโอเค เมื่อเช้าก็น่าจะมีคนมาเล่นเนาะ ดูดิ
โอ้หนามากเลย โอ้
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 ว้าว
เฮ้ยตกใจ เนียนละเอียดมาก
ทุกคน มันหนาวมากเลย
-14 -15
14 15นี่คือเซลเซียสหรือว่า
องศาเซลเซียสเลยค่ะ
อ๋อ คือมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใน Texas ไง
แล้วก่อนหน้าที่หิมะจะตกหนักขนาดนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะ freeze เหรอ freeze
เป็น
มันเป็น น้ำแข็งที่
freezing rain เนาะ
ใช่เป็นฝนน้ำแข็งซึ่ง
เออ
การสัญจรการเดินเนี้ยอันตรายมากถ้าขับรถ ก็เหมือนที่ทุกคนดูข่าวเมื่อ 2-3 วันก่อนรถชนกันกว่าประมาณ
100 กว่าคัน
100 กว่าคันเนาะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บเยอะเลย
เออ ใช่
ซึ่งเส้นทางนั้นเราก็เคยใช้งานด้วย
อือฮึ
ซึ่งปกติถ้าไม่มี snow ไม่มีอะไรหรือว่าไม่มีน้ำแข็งเนี้ยก็อันตรายอยู่แล้วแต่ยิ่งมีอย่างเงี้ยยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่
ใช่ แม้กระทั่งว่าคนเดินอย่างเงี้ยยังลื่นเลย
ล้มหัวแตก ต้องค่อยๆเดิน
อ่า
ดิวก็เกิดมาดิวก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเพราะว่า
อันนี้ก็อยู่มาประมาณกี่ปีอะเออนานอยู่เนาะ
10กว่าปีก็ไม่เคยเห็น ขนาดแม่บอกแม่อยู่มานานมากแม่ยังไม่เคยเห็นเป็นเยอะขนาดนี้
เออ ขนาดคน Texas เลยอ่ะคือเขาอยู่ที่นี่มาเออยังไม่เคยเห็นอ่ะ
นี่เราก็แก่เนาะ ไปถามเขาเขาไม่เคยเห็น โอเค
ไปเดี๋ยวไปเปิดเมลกันดีกว่า
เขาจะมาส่งเมลให้เราอยู่แล้ว
ระวังนะ มันไม่ลื่นหรอว่าเราไม่รู้ว่า
ตรงไหนมันเป็นหลุมอ่ะ
<laughs> วันนี้เป็นวันของเรา <laughs> ไม่มีคนเลยค่ะ
ไม่มีเนเบอร์นี่ว่า
ระวังนะ
โอเค
อ่ะ วันนี้ มาเปิดตู้เมลกัน มีของละ ที่นี่ก็จะมีตู้เมลเป็น ส่วนกลางตรงนี้เนาะของหมู่บ้าน แต่ว่าบางจุดก็จะเป็น ส่วนตัว ไม่มี
ไม่มีใครมาส่งให้ เราต้องเดินลงข้างล่างเพราะว่าข้างบนมันเป็น พื้นที่บ้านของเขาเราจะไม่ไปเดิน บนทางบ้านเขาเพราะว่าเสียมารยาท
อืม
อ่ะ เหนื่อย
ไป
หิวข้าวแล้วแหละ
กลับบ้านกันเถอะ
3-4 โมงเย็นแล้วหิวข้าวแล้ว
เออ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็
ไม่มีรถมา
อยากให้ ทุกคนเห็นว่า Texas ก็มีหิมะนะ
หลบรถหลบรถ เดี๋ยวให้ รถไปก่อน
ขึ้นข้างบนก็ได้
ขึ้นข้างบน
อ่ะ อ่า
ต้องเดินทางนู้น
เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
หนาวมาก เฮ้ย
เขาเพิ่งไปกินข้าวมาแล้วเนี่ย
<laughs>
ถือว่าวันนี้มาเดินออกกำลังกาย
ถือว่าเป็นการเดินเยอะที่สุด <laughs> ในรอบ3 เดือน <laughs> สนามเด็กเล่นกับบ้านเราอยู่ใกล้แค่นี้เองเหมือนทางใกล้ไกล
เออ
โอ้ย
ไม่เคยเดินมาเลยไม่เคยเดินมาสนามเด็กเล่นเลย
ส่วนมากจะ
กลับจากที่ทำงานก็
กลับที่ทำงานเนาะก็แวะเปิด
เปิดเมล แล้วก็เข้าบ้านเลยอย่างเงี้ย
เข้าบ้าน neighbor คงจะงงสองตัวนี้มันทำอะไร หนาวตายมาเดิน อ๋อธรรมดาค่ะไม่เคยเห็นหิมะเยอะขนาดนี้ก็ต้องมาเดิน
เออ เมื่อคืนอ่ะแบบว่าเอ้ย snow มันตกเที่ยงคืนเนาะแล้วแบบ เห็น neighbor ตรงข้ามบ้าน เอาหมามาเล่น
เอาไซบีเรียนมาวิ่งเล่นมันก็ชอบว่ามันก็ไม่เคยเจอเหมือนกันมันเป็น
เออ
puppy อยู่มันเป็น
ใช่
หมาน้อย <laughs> แต่ตัวใหญ่
แล้วแบบ เออแล้วแบบว่าตอนคืนอ่ะ ปกติแล้วมันจะต้องมืดใช่ปะแต่ว่าเมื่อคืนอ่ะ
ท้องฟ้ามันสว่าง
สว่างมากอ่ะ
ตลอดมันเหมือนมันถ้าเปรียบมันก็เหมือนพระอาทิตย์มันไม่ตกเนาะเหมือนมันขึ้นอยู่ขอบๆอยู่ตลอดเลย
อืม ใช่
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เพิ่งเคยเห็นกัน
อันนี้เราคลองถนน
เราคงถนนเพราะว่าไม่มีใครเลยปกติจะมาเดินไกลถนนแบบนี้ไม่ได้นะ
<laughs> โอเค
โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านไปทำกับข้าวดีกว่า
ก็ถึงบ้านแล้ว โอเค
โอเค สงสัยซอกบ่นละหายไปไหนกันวะ
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็คือ
มาแชร์เนาะ
อยากจะให้ทุกคนแบบมาเห็นหิมะอะไรต่างๆแบบ
หิมะไม่ใช่หิมะแบบต่างประเทศที่ไหนก็มีหิมะไม่ใช่ใน
เออ
Texas นะตอนนี้
ใช่ เพราะ Texas มันไม่เคยมีไงเออ
Texas มันอากาศเหมือนบ้านเราร้อนชื้นเนาะ
อืม
โอเคไงก็ ฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe
กดแชร์กด Subscribe ช่อง
มีใหม่หลาย
ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะไปทำกับข้าวก่อนข้าวบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย